และก็จะได้ถือโอกาสพูดธรรมะ เพื่อเป็นพุทธบูชาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีปัญญาไม่มากก็น้อย ตามที่จะได้รับ เพราะวันนี้เป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนา ได้มีพุทธบริษัทมาประชุมร่วมกันฟังพระธรรมะ และได้มาทำบุญสุนทานในวันนี้ ก็ขออนุโมทนา ก็ขอนั่งตามสบาย ตามความเหมาะสมที่ญาติโยมจะนั่งก็เอามือลงได้
สาธุ
ก็วันนี้ก็จะได้นำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประกาศเพื่อเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้เพื่อจะได้มาประกาศเกียรติคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ป่าพะลานยาวจ้า มื้อนี้
แม้โลกนี้จะสว่างด้วยแสงแห่งดวงอาทิตย์ในยามกลางวัน และสว่างด้วยแสงแห่งดวงจันทร์ในยามกลางคืน แต่แสงแห่งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ก็ไม่อาจขจัดความมืดมิดที่ห่อหุ้มอยู่ในดวงจิตของสรรพสัตว์ได้ มีแต่พระสัทธรรมคำสั่งสอนขององค์พระชินวรเท่านั้น ที่จะสามารถขจัดความมืดมิดที่ห่อหุ้มอยู่ในดวงจิตดวงใจ ให้มลายหายสูญสิ้นไปได้ และบุคคลผู้ที่มีส่วนสำคัญยิ่ง ที่จะนำแสงสว่างแห่งพระสัทธรรมนี้ ให้ไปส่องสว่างอยู่ในดวงใจของชาวโลกได้นั้น ก็คือบุคคลผู้พ้นจากพันธนาการของชีวิต หรือบุตรขององค์พระจอมไตร ที่เห็นโทษภัยในทางโลก แล้วมุ่งแสวงหาทางสงบ จนพบทางสว่าง และความสุขที่แท้จริงภายใน ซึ่งเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าความสุขใดๆ ในโลก
ฟังธรรมะเด้อ
เมื่อได้รับสิ่งที่มีความสุขแล้ว ก็อยากจะมาเผื่อแผ่แบ่งปันความสุขนี้ไปสู่ดวงใจของชาวโลกต่อไป ก็วันนี้หน้าที่ของคฤหัสถ์ญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มาทำบุญในวันนี้ พระพุทธองค์ได้ทรงบัญญัติว่าหน้าที่ของคฤหัสถ์มีเก้าอย่าง หนึ่ง ลุกรับกราบไหว้ ให้อาสนะ ให้ของที่ตนได้มาด้วยความสามารถเป็นต้น ก็วันนี้หน้าที่ของคฤหัสถ์ลุกรับคือได้เห็นพระสงฆ์มาหรือมาในวัด หรือไปตามบ้านก็ลุกรับไหว้กราบให้น้ำ ให้ที่พักอาศัย ให้พูดจาภาษาธรรม สอง กราบไหว้เมื่อเจอพระภิกษุสงฆ์ ก็ทำความเคารพกราบไหว้ตามสมณะสารูปของเรา สาม ให้อาสนะหรือเสนาสนะคือที่อยู่ที่นั่ง ก็คือที่เราได้เห็นในวัดป่าพรานยาวก็คือ เป็นกุฏิวิหารลานธรรมเจดีย์ต่างๆ นี่ก็คือสิ่งที่คฤหัสถ์ที่จะต้องทำด้วยสติปัญญาและความสามารถที่หามาได้ตามกำลังตามศรัทธาของบุคคลนั้น สี่ ก็คือการให้สิ่งที่เป็นของที่อยู่ประจำของภิกษุที่ได้ดำรงชีวิตก็คือ
ไม่เขาได้อยู่
ข้าวน้ำ พระพุทธองค์ทรงบัญญัติในกิณฑสูตรว่าด้วยการให้อะไรชื่อว่าให้อะไร มีเทวดาตนหนึ่งได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า บุคคลให้อะไรชื่อว่าให้อะไร บุคคลให้อะไรชื่อว่าให้กำลัง ให้อะไรชื่อว่าให้วรรณะ ให้อะไรชื่อว่าให้ความสุข ให้อะไรชื่อว่าให้จักษุ ให้อะไรชื่อว่าให้ที่พักอาศัย ต่อมาพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า บุคคลให้ข้าวชื่อว่าให้กำลัง ให้ผ้าชื่อว่าให้วรรณะ ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข ให้ประทีปชื่อว่าให้จักษุ และบุคคลที่ให้ที่พักอาศัย ชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง และส่วนผู้ที่พร่ำสอนธรรม ชื่อว่าให้อมตะ ข้อความนี้ถ้าจะตีความหมายก็คือไม่จำเป็นต้องให้กับพระภิกษุ ก็คือพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บัญญัติแบบโดยตรงว่าให้เฉพาะพระภิกษุ คือให้ได้ทั้งหมดทุกคน อย่างแรกก็คือให้ข้าว ชื่อว่าให้กำลัง ตราบใดเมื่อมีบุรุษผู้ที่มีกำลังมาก ถ้าไม่ได้กินน้ำกินข้าวสัก 2 3 4 วัน กำลังก็ไม่มี คือหมดแรงไม่สามารถลุกได้ แต่บุคคลผู้ที่มีกำลังที่ทราม และได้รับข้าวน้ำ